พี่น้องพรรคกระยาจกทุกท่าน หากว่าทุกท่าน ยังเห็นแก่ที่เฉียวฟง เคยสร้างความดีความชอบให้กับพรรคกระยาจกไว้บ้าง กรุณาช่วยเฉียวฟง ดูแลความปลอดภัยของแม่นางจูด้วย
น้องเฉียวฟงไม่ต้องห่วงนะข้าจะต้องขอร้องท่านหมอเสี่ย ช่วยรักษา แม่นางจูให้หายดี หากว่าแม่นางจูมีอันเป็นไปแล้วก็ ข้าก็จะยอมเชือดคอฆ่าตัวตายเพื่อชดใช้น้องเฉียวโดยไม่ผิดคำสัญญา
ดี เมื่อพี่ปายพูดออกมาเช่นนี้ เฉียวฟงก็นอนตายตาหลับ
น้องเฉียว เหล้าของเจ้า
เราสองพี่น้อง ดื่มไหเดียวกัน
ได้ ดื่ม น้องเฉียว ข้าจะดูแลอาจูอย่างดี